แนะนำตัวกันได้
ลุกลี้ลุกลนจัง
ดีจังเลยห้องนี้อบอุ่นกันน่าดู
ต่อไป อืม อืม
มิโชโกะ
เอ๊ะ
ต่อไป
ผมคาดาโนะฮิโตฮิโตะครับหนึ่งปีนี้ก็ขอฝากตัวด้วยนะครับความสามารถพิเศษคือดูบรรยากาศรอบตัวครับ
ไม่ดูบรรยากาศเลย
ต่อไป
ทาดาโนะคุงได้รับรู้ว่าชีวิตมัธยมปลายของตัวเองนั้นได้มาถึงจุดจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว